2505 คือปีแห่งความสูญเสียครั้งประวัติศาสตร์ เมื่อแหลมตะลุมพุก อำเภอปากพนัง จังหวัดนครศรีธรรมราช ต้องเผชิญกับมหาวาตภัยครั้งใหญ่ในช่วงค่ำของวันที่ 25 ตุลาคม 95 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คือความเร็วลมสูงสุดของพายุโซนร้อนแฮเรียต ซึ่งแรงพอที่จะกวาดเอาบ้านเรือนเกือบทั้งหมดหายไปในทะเลในคืนนั้น 911 คือตัวเลขผู้เสียชีวิต ซึ่งยังไม่รวมผู้สูญหายและผู้บาดเจ็บอีกหลายร้อย 16,170 คือจำนวนประชาชนที่กลายเป็นผู้ไร้ที่อยู่อาศัยเพียงชั่วข้ามคืน และสิ่งที่ไม่อาจประเมินค่าเป็นตัวเลขได้ ก็คือความสูญเสียโดยเฉพาะทางจิตใจของผู้คนจากเหตุการณ์ในครั้งนั้น แล้วต้นสายธารน้ำใจสู่คนไทยด้วยกันก็เริ่มต้นขึ้น ในวันที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สถานีวิทยุอสพระราชวังดุสิตประกาศโฆษณาเชิญชวนให้ผู้มีจิตศรัทธา บริจาคทรัพย์และสิ่งของเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัย 11 ล้านบาทเศษคือตัวเลขยอดบริจาคในครั้งนั้น พร้อมกับสิ่งของต่างๆ อีกเป็นจำนวนมาก ซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเงินนี้ให้กระทรวงศึกษาธิการนำไปสร้างโรงเรียน 12 แห่งใน 6 จังหวัดภาคใต้ ทดแทนโรงเรียนที่ถูกพายุพัดพังทลายไป และ 3 ล้านบาทก็คือจำนวนเงินที่ยังเหลือ ซึ่งทรงมีพระราชดำริว่าเป็นเงินที่ประชาชนมีส่วนร่วมอยู่ด้วย จึงพระราชทานเงินนี้เป็นทุนก่อตั้งมูลนิธิขึ้น เมื่อวันที่ 23 สิงหาคม 2506 โดยพระราชทานนามว่า มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้อยู่ในพระบรมราชูปถัมภ์พร้อมทรงดำรงตำแหน่งพระบรมราชูปถัมภกแห่งมูลนิธิ ซึ่งชื่อราชประชานุเคราะห์ก็มีความหมายว่าพระราชาและประชาชนอนุเคราะห์ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนั่นเอง มูลนิธิราชประชานุเคราะห์จึงเริ่มต้นภารกิจให้การช่วยเหลือเด็กที่ครอบครัวประสบวาตภัยในภาคใต้ ตลอดจนราษฎรที่ประสบสาธารณภัยที่เกิดขึ้นทั่วประเทศ รวมถึงการสงเคราะห์ด้านการศึกษาผ่านทางโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ซึ่งปัจจุบันเพิ่มจำนวนขึ้นจาก 12 แห่งเป็น 67 แห่งในทั่วทุกภูมิภาค จากวันแรกจนถึงวันนี้ ความช่วยเหลือระหว่างพระราชาและประชาชนตลอด 60 ปี ไม่เคยมีวันหยุด ภายใต้ภารกิจของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ ในปีพุทธศักราช 2560 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับมูลนิธิไว้ในพระบรมราชูปถัมภ์และทรงดำรงตำแหน่งองค์พระบรมราชูปถัมภกแห่งมูลนิธิ โดยมีพระราชปณิธานที่จะสืบสาน รักษาต่อยอดภารกิจในการช่วยเหลือผู้ประสบภัย ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ด้วยแนวปฏิบัติที่เป็นระบบรวดเร็วและไม่ซ้ำซ้อน สำหรับผู้ประสบภัยแล้ว นี่คือขวัญกำลังใจอันใหญ่หลวงที่ได้รับรู้ว่าพวกเขายังมีตัวตน มีคนมองเห็น และมีที่พึ่งพิง และนี่คือบทบาทอันสำคัญยิ่งตลอด 60 ปีที่ผ่านมาของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ พลังความร่วมมือของพระราชากับประชาชน ซึ่งพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า ไม่ว่าจะอยู่ณที่ใด สายธารน้ำใจจะไหลรินไปถึงเสมอ